ของพวกคุณจะได้คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าลูกตะกี้แม่ไปแล้วอันนี้ลูกลูกอะไรบ้างพร้อมนะฮะเห็นเขาเล่นแล้วนะฮะสิบคำเท่านั้นพร้อม เต็มตัว เริ่มไป
เพลง
ลูกอมลูกอม
พื้นบ้านเพลงเพลงพื้นบ้านสายยันสัญญา
เอ่อ ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งถูกต้อง
อ่า เนี่ย
ลูกกระเดือก
เออ
นี่ไง
แต่งงานกับผู้หญิง
ลูกเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่ผู้ชายกับผู้ชาย
เอ่อลูกลูกบุญธรรม
แม่ผัว ไม่แม่ผัวลูกสะใภ้มี
ไปเถอะไปเถอะไป
ไป
เอ่อที่ใส่ในในขนมปังอ่ะ
ลูกเกด
เออ
เออ
เออเอาสิจ้า
ดีดตอนเด็กๆ
อ๋อลูกแก้วลูกแก้วไงลูกแก้วโถอ่าพ่อฝรั่งแม่ไทย
เออ
ลูกครึ่ง
อ่ะนี่
เออ
นี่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 
อ่าลูก
ลูกกระเดือก
อืม
ลูกคอ
เออลูกคอ
มีอาจารย์แล้วมีอะไร
ลูกศิษย์
เอ
เออ
อ
ยอดเลย อ๋อ
สามนิ้วสามนิ้ว
ลูกเสือลูกเสือเออลูกเสือ
ลูกเสือครับ
อ่าปิดทองฝังลูก
นิมิต
อ่า
เออ
ลูกเป็นถั่วถั่วกินได้อร่อยหวานหวาน
ลูกคุณลูกลูก
ผลทำลายผลผลไม้
ลูกไปไปไป
ผ่านไป ผ่านไป
โอ้โหอันนี้มีเยอะมากเลยอะไรเยอะมาก
ลูก
โอ้โหเวลามีลูกเยอะๆเขาเรียก
ลูก
ผ่านไปผ่านไป
ลูกอะไร
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านไปผ่านไปผ่านไป
ผ่าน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 
อ่า
อ๋อเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยง
ไว้เล่นของ
ไว้เล่นของลูก
คล้ายๆกุมาร
ลูกกรอก
ลูกกรอกถูกต้องครับ
โอ้โหไข่ไข่วะเนี่ยไอ้เวลาฝนตกลงมามันเป็นน้ำแข็งอ่ะ
ลูกเห็บ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
เอ่อหมุนติ้ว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 
ลูกคาง
เออเฮ้ยเป็นเป็นไปได้ไงวะน่ะ
เออคนจีนเขาเขาไม่ใช้ให้เล่นเออ
ลูกคิด
อ่า
ลูกคิดอ่า
อะไรอะไรปลาขายลูกดอกดิใช่
เออ
อะไรวะไม่โถหลวงพ่อชอบใส่อ่ะเป็นเม็ดๆอ่ะ
ลูกประคำ
โอ้ใช่ใช่
เออหมดเวลา คนเก่งเลยโอ้โห สุดยอด